ข้อสุดท้าย ข้อนี้เป็นเลือกตอบเชิงซ้อนเป็นปีแรกที่มีข้อสอบแบบนี้ ข้อนี้จะบอกว่าเลือกตอบเชิงซ้อนสัดส่วนคะแนนเยอะกว่าปรนัยทั่วไปนะ เลือกตอบเชิงซ้อนข้อละ 3.2 คะแนน มีทั้งหมด 5 ข้อ ดังนั้นเทไม่ได้เลย ถ้าเทก็คือหลุดคะแนนหลุดไปเยอะเลยนะ ปกติถ้าปรนัย 5 ตัวเลือก 4 ข้อที่ผ่านมาข้อละ 2.4 แต่อันเนี้ยข้อละ 3.2 วันนี้โชคดีที่ได้มาติวกันนะ เพราะอะไรรู้ไหมครูจะบอกความลับอย่างหนึ่งคือตรงนี้ หนูเห็นไหมว่า 1 ข้อมันมีหลายข้อย่อย ข้อที่เป็นปรนัย 5 ตัวเลือกผิดคือผิดเลย แต่อันนี้ถ้าเธอถูก 2 ใน 3 เขาน่าจะคิดคะแนนให้ อันนี้ในความคิดครูนะ ถูก 3 สมมุติถูก 3 ถูก 3 ได้ 3.2 ถูก 2 ใน 3 ได้ 2.5 ถูก 1 ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เข้าใจไหม part นี้อย่าเทนะ มีโอกาสได้คะแนนนะคะ มี 5 ข้อ ข้อละ 3.2 เรียกว่าเลือกตอบเชิงซ้อนรวมเป็น 16 คะแนนเลยนะ 16 คะแนนจาก100อ่ะ เยอะนะ ข้อนี้คือสายใยอาหาร ห่วงโซ่กับสายใย ห่วงโซ่คือแบบไม่ซับซ้อน มีหนอน มีพืช มีหนอน มีนกมากินจบ นี่คือห่วงโซ่ ห่วงโซ่หลายๆห่วงโซ่ซับซ้อนเต็มไปหมด คือสายใย เข้าใจไหม สายใยมีความซับซ้อนกว่า ยกตัวอย่างข้อนี้ นกโดนอะไรกินบ้าง
แมว
โดนแมวป่า โดนเหยี่ยว โดนงู เห็นไหม อาจจะโดนกินจากหลายอย่างได้นะคะ อันนี้เป็นเนื้อหามอต้นนะ จำได้ไหม ข้อนี้เขาบอกว่า อันดับแรกหนูต้องเขียนโซ่อาหาร โซ่อาหาร โซ่อาหารเป็นสับเซตในสายใย หลายๆโซ่ หลายๆโซ่ โซ่อาหารบวกโซ่อาหารบวกโซ่อาหารบวกโซ่อาหารเท่ากับสายใยอาหาร เดี๋ยวข้อนี้ครูจะเขียนตัวอย่างสายใยให้ดู ห่วงโซ่ให้ดู ลองดูห่วงโซ่แรก เขาให้เปรียบเทียบแบบผู้ล่ากับแบบเศษอินทรีย์ หนูฟังให้ดีนะ แบบผู้ล่าเนี่ย ด้วยคำว่าผู้ล่า หนูจะเข้าใจว่าเป็นสัตว์ล่าสัตว์เท่านั้น ไม่จำเป็นสตาร์ทจากพืชได้ ในที่นี้คือสตาร์ทจากข้าวโพด เป็นโซ่อาหารแบบผู้ล่า ข้าวโพดโดนกินโดยใคร เขียนตามครูเลย ข้าวโพดตั๊กแตน ตั๊กแตนโดยกินโดยใคร กบ เดี๋ยวเราเขียนเพิ่มอีก รู้สึกว่าจะได้อยู่ 3 กบ กบ กิ้งก่า อ่ะเส้นนี้นะ ข้าวโพด ตั๊กแตนกบงู เหยี่ยว ข้าวโพดตั๊กแตนกบ ข้าวโพดตั๊กแตน กบแล้วไปเหยี่ยวได้เลยนะ ข้าวโพดตั๊กแตนกบเหยี่ยว ข้าวโพดตั๊กแตน กิ้งก่า กิ้งก่างู เหยี่ยว ข้าวโพดตั๊กแตนกิ้งก่าเมื่อกี้มีงูเนาะ งูแล้วก็อะไร เหยี่ยว ข้าวโพดตั๊กแตน กบ
งู
กบงูเหยี่ยวครบหรือยังเฮ้ย กบงูเหยี่ยวโอเค ครบแล้วเนาะได้3เนาะ หลายคนเข้าใจว่าผู้ล่าไม่มันต้องสตาร์ทจากแบบสัตว์ด้วยกันอะไรเงี้ยมันต้องสตาร์ทจากพวกผู้ผลิต ก็คือพวกข้าวโพดนี่แหละหรือพืชต่างๆได้หมด กับโซ่อาหารแบบเศษอินทรีย์จะต้องเริ่มจากซากอ่ะช่วยกันเขียนอีกด้านหนึ่งหน่อย มีอะไรบ้าง ซาก ไส้เดือนหมดเลย ซากไส้แล้วเป็น นก นกแล้วเหยี่ยวได้เลยเนาะ มีอะไรอีก ซาก ซากแล้ว ซากแล้ว
ไส้
ซากไส้
นก
นก
แมวป่า
แมวป่า
เหยี่ยว
เหยี่ยว อ้าวปากกาหมึกหมด ไม่ใช่หมึกแบตจะหมดหรือเปล่าเหยี่ยวยังไม่ครบมั้ง ซาก ไส้
นก
นก
แมวงู
แมวป่างูเหยี่ยวใช่ไหม3เท่ากันเนาะ แต่เขาดันบอกว่า
น้อยกว่า
น้อยกว่าไม่ใช่มันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ ไม่ใช่ต้องตอบไม่ใช่ ต่อมา ข้อที่2หากแมวป่าตัวหนึ่งกินนกที่กินไส้เดือนดิน แมวป่าตัวหนึ่งกินนกที่กินไส้เดือนดินพลังงานจากไส้เดือนดินที่ถ่ายทอดไปยังนกเพิ่มขึ้นตามลำดับขั้นข้อนี้ให้จำไว้เลยมันเป็นไปตามกฎ 10% law สมมุติว่าสตาร์ทด้วย100ข้าวโพดสตาร์ทที่100ดูนี่นะ สมมติข้าวโพดมีพลังงาน100ตั๊กแตนจะได้10กบจะได้1งูจะได้ 0.1 เหยี่ยวจะได้ 0.01 90% จะสูญเสียไปในรูปพลังงานความร้อนจะได้ 10% จากก่อนหน้านั้นเท่านั้นนี่คือ 10% law อย่าไปคิดว่ายิ่งกินแล้วจะยิ่งได้พลังงานไม่ใช่พลังงานลดลงเรื่อยๆพลังงานลดลงเรื่อยๆนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เพิ่มขึ้นเสมอเลยทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นโรคนั้นโรคนี้ มันคือสารพิษ สารพิษจะทวีคูณสะสมเรื่อยๆไปสูงสุดที่ปลายสุดของห่วงโซ่อาหารคือพวกมนุษย์นี่แหละ นะคะ จึงเป็นที่มาของข้อที่3ใช้สารฆ่าแมลง ระหว่างปลูกข้าวโพดกิ้งก่าจะมีความเข้มข้นในเนื้อเยื่อมากกว่าตั๊กแตนอะไรกินก่อนอะไร ตั๊กแตนกินข้าวโพดแล้วกิ้งก่าถึงมากินตั๊กแตนใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่มีมากกว่าก็ต้องเป็น เดี๋ยวนะ ตอนนี้คือกิ้งก่ามากินตั๊กแตนถูกไหม กิ้งก่ากินตั๊กแตน พ่นสารพิษที่ข้าวโพด ตั๊กแตนมากินตัวแรกสารสมมติสารพิษมี1อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น10เป็น100เป็นอะไรไปเรื่อยๆเขาเรียกว่าค่า biomagnification จำไว้ว่าสารพิษกับพลังงานสวนทางกันสารพิษจะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆส่วนพลังงานก็จะลดลงตามลำดับนะคะ จบแล้วบูปินนะคะ ก็ พยายามฝึกข้อสอบบ่อยๆเราจะไม่ค่อยกลัว เป็นกำลังใจให้นะคะทุกๆคนเลยเนาะ แล้วก็เด็กๆในคอร์สเรียนถึงไหนอะไรยังไงก็ทักมาหาครูฝ้ายได้เสมอนะคะ สู้ๆไม่ได้สู้เพียงลำพังนะคะยังมีครูสู้ด้วย ยังไงก็ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำข้อสอบเยอะๆเห็นไหมครูไม่ได้พูดว่าตั้งใจอ่านเท่าไหร่นะ ตั้งใจทำข้อสอบเยอะๆเพราะว่าเวลาทำข้อสอบบอร์ดจุดไหนก็ย้อนไปอ่านบอร์ดจุดไหนก็ย้อนไปอ่านนะลูกนะ โอเคขอบคุณเด็กๆที่มาด้วยนะคะ
เด็กๆคนไหนสนใจคอร์สชีวะที่รวบรัดตรงจุดนะคะ เก่งทุกจุดออกเน้นทุกจุดจำปูพื้น จากไม่มีพื้นฐานสามารถที่จะเก่งชีวะได้เลยนะคะ คอร์สครูฝ้ายมีทั้งทำเกรด คอร์สสอบเข้ามีรีวิวจากรุ่นพี่ทั่วประเทศสอนมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์สอนเนี่ยไม่ต้องห่วงแน่นอนไปทดลองเรียนได้ที่ www.stepforward.in.th